นิทานก่อนนอน ดาวน้อยที่หายไป คืนหนึ่ง บนท้องฟ้ากว้างใหญ่ มีดาวน้อยดวงหนึ่งที่ส่องแสงอ่อนๆ มันอยากจะส่องแสงให้สว่างเหมือนดาวดวงอื่น แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไรก็ยังสว่างไม่พอ ดาวน้อยจึงรู้สึกเศร้า และตัดสินใจซ่อนตัวในก้อนเมฆ บางทีโลกคงไม่ต้องการแสงจากเรา มันพึมพำเบาๆ คืนนั้นเด็กชายตัวเล็กๆ นั่งมองฟ้าแล้วสังเกตว่า ทำไมดาวดวงนั้นหายไปนะ เขาอธิษฐานในใจว่า ดาวน้อยเอ๋ย แม้แสงเจ้าจะเล็ก แต่ข้าอยากเห็นเจ้าอยู่ตรงนั้น ดาวน้อยได้ยินคำอธิษฐานนั้น จึงค่อยๆ โผล่ออกมาจากก้อนเมฆ แม้แสงยังไม่สว่างนัก แต่ครั้งนี้มันเปล่งประกายอย่างภูมิใจ เพราะรู้ว่ามีคนต้องการมันจริงๆ ข้อคิด แม้เราจะเล็กแค่ไหน ก็มีคุณค่าเสมอ เพียงแค่ยังคงส่องแสงในแบบของเราเอง